พอดี
เจ้าก็ยื่นนะมัน
เอาการพลังงานนะครับ พลังงานเพื่อชุมชนนะครับ ขอบคุณกรมพลังงานกระทรวงพลังงานนะครับ
เนี่ยนะ
อ่า
ครับ มันไหม้แล้วเป็นไฟแล้ว
มีการ มาศึกษาดูงานนะครับพลังงาน
เป็นไฟแล้วแต่มันไม่ไม่เห็นประกายไฟไง
ครับเรามองไม่เห็นเพราะว่ามัน
ที่ตำบลเมืองลีนะครับ
มันบริสุทธิ์มันไม่เหมือนแก๊สทั่วไปนะครับ
รู้สึกเหมือนสาวน้อยอย่างนั้นแหละ
ใช้ก๊าซชีวภาพ
ถ้าถ้าเราเปิดสุดๆนะครับ
ติดไฟนะครับ ใส่ทำอาหารได้
ถ้าเปิดสุดเนี่ย ครับ นี่ครับไฟถึงขนาดนี้เลยครับ
อืม
รู้เลยครับ
อยากหูว่ามีไฟบ่จับมึงกระไดเด้อ
ก๊าซฟรี ก๊าซนี่สีขาวสะอาดเด้อ
แล้วก็ตัวนี้ก็เวลาจุดไฟแก๊สก็จะเริ่มลงอันนี้ก็จะค่อยลงค่อยลง
สวยทั้งนี้ดิ
ครับถังสองถังนี้เป็นตัวเก็บแก๊สแล้วก็จะลงลงครับพอหลังจากนั้นพอหมดแล้วเราปิดนี้มันก็ขึ้นมาอีก
ในระดับแก๊สตอนนี้มันจะเป็นน้ำตรงนั้นใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่ระดับแก๊สที่นี่นะน้ำครับคือตัวแก๊สอยู่ในตัวนี้แล้วมันจะดันตัวนี้ถึงเหล็กนี้เลย
อ๋อ อยู่ข้างบน
ครับตอนนี้เราจุดแล้วเราเปิดแล้วเห็นไหมมันจะลงแล้ว มันจะเริ่มลง ครับมันจะลงลงไป
มีลูกเต้าโต
พอพอดันขึ้นมาพอเราปิดตัวนั้นมันเดิมแก๊สมันก็ขึ้น
มันเนี่ยบ่เห็นมันหาฮ้อน
พี่แล้วตัวนั้นเป็นตัวอะไรคะ
นะฮะตัวดักน้ำตามนี้ตัวดักน้ำมีความชื้นเวลามันมามันจะมีความชื้นมาอยู่ในตัว
เชื่อเขาไปในบ้านนี่แม่นึง
ถ้าเกิดถ้าเป็นบ่อแปดคิวก็จะมีหัวแก๊สนี้หนึ่งหัว
คณะดูงานจากตำบลหนองเมธี
แล้วก็จะมีหม้อหุงข้าว ครับแต่ที่นี่บ่อเล็ก
อำเภอท่าตูม
หนึ่งจุดห้า คิวก็จะได้เดี๋ยวหัวแก๊ส
จังหวัดสุรินทร์ครับมาดูงานที่ตำบลเมืองลีงพลังงานเพื่อชุมชน
มูลค่าบ่อนี้หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ครับ
รวมรวมนี่ด้วยใช่ไหม
ขอบคุณ
ทั้งชุดเลยครับทั้งชุดเลยหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
คณะ ดูงานนะครับติดตามผลงานของท่านที่เฟซบุ๊กเมืองลิงโมเดล YouTube เมืองลิงโมเดลครับ
แต่ว่าไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายสักบาทครับ เพราะว่าเขาให้มาเลยทั้งหมดแปด
สวัสดีครับ
ไม่ใช่พูดจับเบิ้ง จับเบิ้ง โอกาส
นี่ครับนี่
อยากจะของ
ถังนี้จะลงก่อนเพราะถังนี้แก๊สมันจะมาถังนี้ถังแรกแล้วก็จะมานี้ แล้วตัวนี้ก็จะต่อมานี้พอถังนี้หมด ตัวนี้ก็จะค่อยๆลงไปด้วย นะครับพอเราทำอาหารเสร็จแต่ถ้าแนะนำบ่อเล็กนี้เรา มันมีพื้นที่ในการเก็บแก๊สน้อยเพราะฉะนั้นกรณีที่เราจะหุงต้ม พวก
ถ้าสีเองเฮ็ดเองพาไม่เอง
หมูพวกอะไรมันไปเปื่อยแรงมันก็คงไม่ได้นะครับตรงนี้ถ้าทอดถ้าอะไรจะง่ายกว่า
บ่ค่อยได้จ้างไม่ก็ตัดเจ้าของเองสินะ